สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแก้มือนะคะ จากย่างข้าวเกรียบตอนนั้นแล้วก็มาซ้อมนะคะ
เอามาเอาใส่เลย
ไม่ใช่ซ้อมหรอกเอามาจริง
หลังบ้านนะคะเพื่อน
ทำอย่างนี้เหรอ
ๆนะ ไม่ไฟมันแรงอ่ะ
จริง
ก็กลัวมันไหม้อ่ะ อุ้ยร้อนเพื่อนๆเอาวางลงเลยลูก อ่ะ เดี๋ยวอ่ะ
มันพองอย่างนี้ทุกคน
หนูกลับด้านดิเอาด้านนี้มาคีบด้านนี้สิลูก แม่ก็ร้อนแม่ก็ถอยหนีถอยหนีเหมือนกันร้อนนะคะเพื่อนๆ
มันต้องมีสองอันนะแม่วางเถอะ
มันจะไหม้ น่ะเร็วๆแล้ว มันก็ไม่จะได้กินแต่ตอนนี้แหละมันจะได้ทิ้งอีก
ไม่ต้องทิ้งหรอกกินได้กินได้
ย่างหลังบ้านนะคะ
ก็จะเจอน้องแพนด้าแบบซี่หน่อย มันชอบโอ้ ทำไมไม่ใส่ตะแกรงแล้วคุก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 
ไม่มันจะไหม้ก่อนสูงไอ้ลูกก็ยกสูงไอ้ถ่านมันแรงอ่ะ
ให้มันโดนไฟ เอ้ย
เร็วเร็วเร็วน้ำชากลับกลับ
เร็วอยู่ ยังไม่ไหม้โชคดี
เตาก็เล็กนะคะเพื่อนๆ ยังไม่สุกยังไม่สุกยังอีกยังอีกขอบมันยังไม่ได้เลยนั่นแหละกลับด้านลูกกลับด้าน
ได้ค่ะ
ให้มันเหลืองๆกลับด้านอีกโอเคเอากลับอีกกลับอีกโอเคกลับเรื่อยๆกลับเรื่อยๆ
หนึ่งปั๊บเอาเลยแม่วางเลย
มันจะไหม้มันจะไม่ได้กินนะลูก
จึง จึง มันกะไม่ได้อ่ะแม่ต้องวาง
อ่ะไหม้แล้วไหม้แล้วขึ้น
ไม่มันยังไม่ไหม้หนูดูอยู่
อ่ะ เดี๋ยวสิเดี๋ยว
มันไม่กรอบอ่ะ
เขามีวิธีย่าง
โอ้ร้อนร้อน แม่พอแล้วมั้ง
ขอบมันนะลูกเอาขอบมันลงสิ
ขอบมันน่าจะกรอบแล้ว
ไหม้แล้วไหม้แล้ว นั่นเห็นไหม
โอ้ร้อนร้อนแม่ ร้อนไม่ไหว
อ่ะ แม่ยกนี้ขึ้นอ่ะวางก่อนโอเค ได้แหละทำอย่างนั้นแหละ อยู่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆ
พองเวอร์ เราจะย่างทีละด้านนะ
วันนี้เราจะมาย่างข้าวเกรียบกันนะคะเอาไป จะได้กินอีกไหมเนาะเนี่ย เนี่ยหนูกลับไปกลับมาอย่างนั้นอ่ะพอหนูก็ถอยไอ โอเค อ่ะ
ทำไมเขาทำสวยอ่ะ
แม่ก็ไม่ รู้เหมือนกันนะลูกนะ
มันเริ่มเป็นวงกลมแล้ว
มันไหม้แล้วหนูเอาด้านขอบเอาเลย
ได้แล้ว
อันยังไม่สุกลูกยังไม่สุกเอาอีกข้างๆไง
อุ้ย สีเหลืองเหมือนไข่เจียวอ่ะ
ขอบมันยังไม่สุกเลย
แม่มันไหม้อ่ะ
ขอบมันอ่ะตรงกลางหนูอย่าไปใส่สิ กันนะ หลบเลย เอาที่คีบสิลูกเอาที่คีบสิ
เป็นโตเกียวเลย โอ้ย อย่าบูลลี่ค่ะคุณนาย เอาแบบนี้แหละ ไข่เจียว
เอาอีกด้านนึงสิเอาด้านที่หนูคีบอยู่สิ
อันหนึ่ง
กลับด้านเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทัน
แม่ง
มันได้อยู่ค่ะมันยังพองได้อีก
ดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆนะครับ
อะค่ะ ก็เป็นไข่เจียวเลยค่ะ เหมือนโดนตีเลยอะ แม่อย่าบูลลี่
น้ำตา
อย่าพองตัวอย่างนั้นสิ
อันนี้จะเป็นบริเวณด้านล่างนะคะเพื่อนๆเอามันพันกันแล้วเอา กลับด้านสิกลับด้านสิ
นอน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  มันกินได้ค่ะเชื่อหนู อร่อยด้วย ขนมปังไหมคะ
น้ำชามันไหม้หมดแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรากินหมดแล้วนะเหลือ2ชิ้นนี้ดูชิ้นนี้ดิเราไม่รู้ว่าจะกินยังไงเลยอะ
เออ
เหลือชิ้นนี้อันนี้ก็ไม่สุก เดี๋ยวฟังเสียงกรอบๆนะ บางคนได้ยินไหม แต่เราได้ยิน
มันก็จะมีไหม้หน่อยนะคะ
อันนี้เราย่างมัน
ต่อตัวนี้สารพัดจะย่างนะคะ
นี่ทุกคนชัดเจนยังไม่สุก
โอเคอันนี้ย่างมันต่อนะคะ
มันกินยังไงเนาะ
เมื่อกี้ย่างไข่ ไปโชว์โอเคไปโชว์
แม่อย่าจับแรงมันจะพัง ติดฟันอ่ะ มันบีบดาบเด้
เมนูสารพัดจะย่างนะคะเพื่อน
แม่
ๆว่าไง
ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า ผมพูดได้ไหม